พญาแช่นะคะตามถนน ทางอุทยานม่อนพญาแช่ขอความร่วมมือนะคะ ประชาชนที่นำอาหาร มาให้กับสุนัขจรจัดแถวนี้ ขอให้นำมาให้ที่จุด อย่าเอามาให้ตามไหลทางนะคะ เนี่ยเราจะเห็นสุนัขตามไหลทางเยอะ เนี่ยเพื่อที่จะมารออาหารนะ ตอนนี้ก็คือขอความร่วมมือที่จะ ให้นำอาหารมาให้เพียงจุดเดียวนะคะ นี่ค่ะดูดูเยอะมากนะคะเนี่ยค่ะก็จะ ตาม นอนรออาหารนะด้านหน้านี่นะคะด้านหน้า ให้เอามาให้จุดนี้นะคะจุดเดียวนะคะ โอ้ เนี่ยตอนนี้เหมือนจะรู้นะออกมาจากข้างทางแล้วค่ะ เนี่ยเยอะมาก ค่ะตอนนี้ก็คือเราก็จะเห็นระยะทางจากปากทาง ขึ้นมาวนอุทยานม่อนพญาแช่นะด้านข้างขึ้นมานี่ก็อยู่ด้านซ้ายมือก็จะเห็นเป็น กรงนะคะกรงไม้ไผ่ ขนาดสี่คูณสี่เมตรเนี่ยนะคะอยู่ด้านข้างตรงนี้ เพื่ออะไรนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวลองถามเจ้าหน้าที่ดูนิดนึงตรงนี้ที่ที่ทำไว้นี่เพื่ออะไรคะตรงนี้
เพื่อที่เพื่ออาหารหมาครับเพื่อ
ค่ะเป็นจุดให้อาหารหมา
ให้อาหารหมา ให้ข้าวอาหารหมาเดี๋ยวเพื่อจะเอาหมาไปทำหมันครับ
อืม
ทำหมันเดี๋ยวครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือแต่ระหว่างทางเราเห็นมาเนี่ยก็จะมีคนเอาเอาอาหารมาให้ตามไหล่ทางเนี่ย
อ๋อครับผมครับผมจะต่อต่อไปนี่เขาจะมาฮื้อแล้วอะไรทางเขาจะฮื้อตรงนี้จุดเดียวครับ
ค่ะ
ที่เราเพื่อเพื่อการจับมาจับง่ายขึ้นนี่ครับ
อืม
มันต้องได้กระจายกระจายที่อื่นนะลงทีเดียวเลยนะครับประมาณนี้
ค่ะ ตรงนี้ก็คือให้มันคุ้นชินตรงนี้
ครับผม
ให้มากินที่นี่จุดเดียว
ครับผม
ค่ะแล้วก็เราก็จะมีการทำหมันสุนัข
ประมาณ ครับจะไปทำหมัน ไว้ข้างหนึ่งครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นบอกถึงคนที่ใจบุญเนาะ
ครับ
ที่ชอบเอาอาหารมาให้ตามไหล่ทางอ่ะ
ครับถ้าขายอาหารหมาเพื่อแต่แต่มาทางนี้มันกับ จะได้บางครั้งรถกับจนเอาถึงเนาะแต่ถ้านี่จุดเดียวเลยนะมันจะได้ป้องกันหลายอย่างครับป้องกันการแพร่กระจายของหมาด้วย
ค่ะ อืม
ป้องกันรถจนหมาด้วยนะครับเนี่ยอยากขอความร่วมมือพี่น้องชาวบ้านด้วยนะครับประมาณนี้ครับประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ บ่อยอะเอาอาหารมาวางตรงนี้เนาะ
นั่นพี่ข้างผมมานี่ก็เห็นมันเข้าซีซ่าตัวนะ
อืม
เออเอาไปเหี่ยอ่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็คนมันต้องอยู่ที่ประชาชนนะคะที่เอาอาหารมาให้หลายทางต้องงดนะคะต้องหยุด
ครับ
หยุดให้ที่ตามข้างถนนน่ะ
ประมาณ ครับ
แต่ว่าให้เอามาให้ที่จุดนี้จุดเดียว
ครับ
เนาะมันจะสร้างความคุ้นคุ้นชินของสุนัขว่าเออ หิวก็คือเข้ามาตรงนี้
ครับ
นะคะก็จะช่วยได้เพราะเพราะฉะนั้นก็คือถ้าหากว่ายังเอาให้ตามไหลทางเนี่ยมันก็จะไม่เข้ามาจุดนี้
ครับ
แล้วสุนัขเราจะเห็นนะคะว่าวันนี้เนี่ย สุนัขที่เป็นตัวเมียแล้วก็ คลอดลูกเนี่ยมีท้องอะไรเยอะมาก
เยอะครับเยอะ
นะคะ ก็คือไม่ได้ทำหมันอะไรพวกนี้ค่ะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยในการ ลดปริมาณสุนัขจรจัดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่จะเอาอาหารมาก็ขอให้นำมา ให้แค่จุดนี้จุดเดียวนะคะ ต่อไปนะคะ
แต่แล้วนะพี่มันมีกรมปศุสัตว์ปัญญานะเนี่ยเนี่ยใหญ่กว่านี้นะ ยังมันได้เลย
อืม
จับมันได้อ่ะ กรมปศุสัตว์นะเขาเที่ยวหันมันมาเดี๋ยวให้เห็นหมาอยู่ในนี่ห้าหกตัวก็เรา ก็เห็นคนมาจับนะก็เห็นก็คนนะ มันก็มีเจ้าบ้านครับที่จะมาให้อาหารกับขอขอให้ที่นี่กะ แต่บางคนคือความมือบางคนมือคน
เนี่ยลูกหมา เกิดใหม่ตัวเล็กๆเต็มไปหมดเลย เนี่ย เนี่ยเต็มไปหมดเลย เนี่ยก็ยังมีคนเอามาให้กลางทางอยู่เลยค่ะ